มาแท็กไหมหนูเคยเป็นที่ลงคลิปแล้วมันอนุมัติอ่ะ มันจะขึ้นแบบนี้
ในตอตอใช่ไหมเออ
เออลงคลิปแล้วมันอนุมัติมันไม่รู้มีปัญหาอะไร
เออเออเหมือนกัน
ฉัน
ก็ต้องรอ
มันรอบัง
โทรแล้วเขาไม่รับใช่ไหมล่ะ
รอมัน ก็ไม่รับ
แล้วก็พิมพ์มาว่าแล้วก็ไม่ยอม
ก็บอกว่าไม่มีปัญหาไง
พิมพ์มาแล้ว
พี่เก่งใครจะเอาไฟเบอร์ไหม
มันเลยเวลา เคยเป็นใช่ไหม
บอใบไม้93เหลือหนึ่งเซต
คนถามอยู่
มีโปร 2กล่อง3
สุดท้าย
คลิปอันเทล่ากูลงไปตั้งแต่
กล่อง 4 กล่อง
ธันวากลางเดือน
อันนี้คือรหัสเขาใช่ไหม
มาอนุมัติเมื่อ 5-6 วันก่อน
พี่เก่ง
ใช่เดี๋ยวนี้อะไรไม่รู้เออ
ตอกสลวนมาก ไม่รู้ผิดพลาดตรงไหน
ต้องหาตัวอย่าง
เออหนึ่งกล่องไม่มีนะลูก
โอ้หนูถามเขาพี่ปูไม่ตอบ
สองกล่องเท่าไหร่ลูก
2กล่อง
ไอ้อนุมัติแล้ว
เอาค่ะเขาบอก
690
จบ
3กล่อง 88 888 4กล่อง1160
ลบแล้ว
หนึ่งเลยนะ
เธอ 1160พี่จุ๋มเอาไฟเบอร์มาเธอไฟเบอร์ดีมากนะฉันจะบอกให้นะฉันช่วงนี้ฉันลดแป้งฉันลดแป้งลดน้ำตาลเนาะคือกระบะแตกยามแล้วเนี่ยกี้เพิ่งกินข้าวไปนะคะพี่จุ๋มผอมลงเพราะว่าตัวไฟเบอร์โซลิดอันนี้นะคะนะแล้วบวกกับการอะไรคือก่อนหน้านี้กินแต่ไฟเบอร์ก็ดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอเราร่วมกับการลดแป้งลดน้ำตาลเพิ่มขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันผอมลงมากมันผอมลงจริงๆนะพี่จุ๋มโชว์ตัว
อนุมัติแล้ว
ถ้าเราไม่มีตัวช่วยมันก็จะไม่ได้ดีขนาดนี้หรอกวะ
เราเอาเสื้อรัดอ่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะกำลังพูดถึง
ขวัญ
ไปดู
ไฟเบอร์อยู่ค่ะ
ส่วนเกิน
นี่คือพี่จุ๋มหันข้างสิ
โอ๊ยส่วนเกินมันหายไปหมดเลย
หายไปเยอะมากนะหายไปเยอะมาก
มันไม่
ใครจะเอา
มีรอยปิ้นรอย
ตัวไฟเบอร์มี2รสนะคะคือมีตัวนี้เบอร์รี่มันจะเป็นรวมเบอร์รี่นะคะตัวนี้กับตัวนี้ก็คือเป็นโนแอปเปิลกับกีวีนะมี2อันด้วยกันนะคะมี2อย่างด้วยกันเลือกสีเลยหนูจะกินตัวกีวีอยู่แล้วนะคะหนูชอบตัวนี้นะมันเป็นกีวีกับแอปเปิลรสชาติมันจะเปรี้ยวๆหวานๆกล่องนึงมี7ซองกินไปเลยเธอกินไปเลยมันขี้ไม่เกลียวกระลาด
ใช่
ไม่มั่วซั่วไม่ตัวเหลงนะอันนี้คือกินจริงๆแล้วกินมานานมากกินตั้งแต่ลูกลำไยคลอดวันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังกินอยู่นะคะ
ไม่ปวดบิดเนาะ มันไม่ปวดบิด
ใช่ไฟเบอร์ที่พี่จุ๋มทานไหม
แล้วตอนนี้ลำไยอายุ 8 ปี
ใช่ค่ะ
คะ
แล้วอ่ะ
ใช่ไฟเบอร์ที่พี่จุ๋มทานค่ะแล้วก็ตัวที่หนูทานค่ะตัวนี้ใครเอานะคะโปรคือ2กล่องจะเหลือ690 บาทจากปกติกล่องนึงจะราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ไม่รู้ถามราคากล่องนึงเขาไม่ขายเว้ยลดปะ เขาไม่ขายราคากล่องนึงเว้ย มี2กล่องเธอซื้อไปเลย690 บาทรหัสคือ
แป๊บหนึ่งทำรหัสก่อน
ลืมทำรหัสขอโทษ จบ
กล่องนึงจะประมาณ500ป่ะ
เองเย็นนี้ค่อย ค่อย
น้องไม่ร้องค่ะลูกน้องต้องฝึกไว้
ได้ใช่ไหมเดี๋ยวสั่งนิดนึง
อ๋อ
เธอมันนี่นะ
นะคะ
ได้ค่ะของเราเพิ่งซื้อไปคุณแม่
มันลดแบบสัดส่วนเนอะว่ามันไม่ปิ้นนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยหาได้ไหม
มันไม่เป็นปีกเนอะออกไหม
มันไม่มีเขียนข้างๆกล่องหรอ
ได้ค่ะอีก 8 ชั่วโมงแม่
พี่ไม่ได้ใส่นี่
กล่องนะ
อีกเป็นวันแม่28
ไม่มี
ชั่วโมงค่ะ
พี่ไม่ได้ใส่
กลัวเขาเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน
อะไรนะ ไม่ได้ใส่ที่รัดพุง
ไม่เปลี่ยนค่ะอันนี้
พี่เขาจ่าย
ไว้นะ
เข้าแล้วใช่ค่ะแม่
ตังค์ไปแล้ว เขาเอาออกไม่ได้
ใช่ค่ะ
เธอเห็นปะ
นอยอ่ะคุณน้า
แขน
โอ้ย
แม่อย่าเยี่ยมลูกสาวหนูนะ
ไหนไหนไหนตัวเล็กอะที่อันนั้นอยู่ไหนพิมพ์อะ
ไปอาบน้ำยังไม่ได้มาเอ้ยน้องมิวไปด้วย
จะเอาพิมพ์อะ
เป็นไรอ่ะ
ไลฟ์สดอะดิ
พิมพ์ทำงาน
อยู่ดีก็รักแมวหมางงไปหมด
ยางมัดผมเหลือแบบไหนบ้างคะ
มีกิฟต์ไหม ขอยืมกิฟต์บ้างเร็ว
เหลือเยอะอยู่
ใครมีกิฟต์มั้ง
กิฟ
ขอกิฟต์คู่ดิ
เอาที่ไหนอะแม่ให้ไปตั้งเยอะอะ ฮะ
ทำไมแว่นไม่ชัดเลยเพราะอะไรงง
มีแต่แบบไม่สวยพวกมึงไม่เอาหรอก
มัวคุณนา
เอาดาวให้เขาไป
เออ
เดี๋ยวจะส่ง
สีม่วงจะวะ
ความไม่ผิดกฎหมาย
อ๋ออันนี้สีแดง
อ่ะเอาไปอ่ะ
500คุณน้าเสียมาเลย
อ่ะยางมัดผมมีแบบ เขาถามว่ามีกี่แบบหรอ
แม่อ่ะ
คิวทำไมหน้าตาดีมากอะ
ขอดูเครื่องม้วน
คิวทำไมผิว
คุณน้า
ผม
สวย
หมดค่ะ
คุณน้าอย่าโกหก
ไปแล้วคุณน้า
รอรหัสแป๊บนึงนะจ๊ะไฟเบอร์นะทุกคน
450อีกทีนึงค่ะ คืออะไร
มาแล้ว
มารหัสมาแล้ว
สองกล่องรหัสชอช้าง42
สองกล่องนะคะหมายเหตุเอานะคะว่าจะเอารสไหนนะชอช้าง42นะคะชอช้าง42คือ2กล่องนะคะตัวไฟเบอร์2กล่องคือ690บาทถ้า3กล่องนะคะถ้า3กล่องจะราคาอยู่ที่888นะ3กล่องจะราคาอยู่ที่888บาทจะเป็นรหัสคือ
ชอช้าง 43
ชอช้าง 43
ชอช้าง43จะเป็น888นะคะชอช้าง43นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่เอาทั้งหมด 4 กล่องนะคะจะเป็น1,160บาท1,160บาทจะเป็นรหัสคือ
หนาวว่ะ
กล่องมันเขียนไงวะ
ชอช้าง 44 ค่ะ
ชอช้าง44นะคะชอช้าง44จะเป็นรหัสตามนี้นะคะจะเป็นรหัสตามนี้นะแม่ไม่ต้องเขียนเขียนทำไมอ่ะ
กล่องถูกปะ กล่อง ต้องรอลิง ใช่ปะจำได้อยู่แล้วเนาะ
เฮ้อจำไม่ได้ เขียนจากกระดาษดิ
ชอช้าง
กล่องมันต้องมีรอลิง
อ้าว
ทำไมหมดอ่ะ
ลืมเพิ่มจำนวนหรือเปล่า
ให้ค่ะ
เอาไม่ต้องใส่หรอกจำเอา
ไปหมายเหตุเอานะถ้าพี่ซื้อ2กล่องนะคะจะราคาอยู่ที่690บาทถ้าพี่ซื้อ 3กล่องจะราคาอยู่ที่888ถ้าพี่ซื้อ4กล่องจะราคาอยู่ที่1,160บาทหนูจะบอกให้ว่าพวกหนูกิน2อันนี้
พิมพ์มาใหม่ได้เลย
ถ้าไม่กินจริงนะ
จะ5 เดือนแล้วเนาะ
ให้ตายฟรีๆเลย
จริงกินทุกวันกินทุกวัน
จริงๆ จริงๆคือต้องยอมรับว่าโดนจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ตอนแรกแต่หลังจากนั้นก็คือกินแล้วไม่เคยหยุดอีกเลยก็คือตายให้ตายตายแบบฟรีๆเลยที่แบบตายเรื่องโง่ๆอย่างนี้เลยดูดิถ้าไม่ได้กินน่ะ
ไม่ต้องกลัวแบบ มีปัญหาเรื่องลำไส้นะเพราะว่าเขามีอะไรนะ
ทุกคนใครจะเอาอันไหน
พรีไบโอติกเหรอ
เออ
ใครจะเอา
พรีไบโอติกนะ
รสไหนนะคะให้
มันช่วยเรื่องแบบ
อยู่ไหนเนี่ย
หมายเหตุเอานะ
อันนี้ลำไส้อยู่แล้วเธอไม่ต้องกลัวเรื่องลำไส้เธอไม่ดีเลย นี่เธอเอาไปกิน
บอกรหัสอีกรอบนึงนะคะ2กล่องนะคะ 2กล่องคือชอช้าง42นะคะ3กล่องคือชอช้าง43และ4กล่องคือชอช้าง44นะคะชอช้าง42คือ2กล่องชอช้าง43คือ3กล่องชอช้าง44คือ4กล่องราคา2กล่องคือ690
ฝากส่งไลน์ได้เลย
3กล่องคือ888 4กล่องคือ1,160บาทใครเอาพิมพ์ได้เลย
3 กล่องถูกนะ
ใช่
ตกกล่องละ200กว่าบาทเอง
4กล่องก็ถูก4กล่องเหลือซองเท่าไหร่
4 กล่องก็ถูก
พี่เก่ง
4 กล่อง
4 กล่อง 1,100
250 บาทหน่อยๆ260
1,160 หาร 4 ออกมาเหลือแค่กล่องละ
290ค่ะ
ตกกล่องละ290
แกชอสี่สี่คุ้มมาก เหลือแค่กล่องละ 290
ทักแชทมาก่อนเนาะ
ลดแป้งลดน้ำตาลนะคะจะเห็นผลไว
อ่ะหนูปล่อยเสื้อต่อน่ารักมากตัวนี้พอใส่ออกมาแล้วน่ารัก น่ารักเลย
น่ารักจังอย่างนี้กว่า
น่ารักเลยเนี่ย ทรงมันน่ารักมาก
เออ เกาหลีเกาใจ
เสื้อตัวนี้นะคะค่าส่ง50 บาทหนูขายเสื้อตัวนี้90 บาท
หอ
ชอ23ค่ะ
ชอ23ค่ะใครเอาพิมพ์ได้เลยค่าส่งเหมาเนาะชอ23ค่ะเสื้อตัวนี้เอามา
แล้วกลิ่นยังเป็นกลิ่นน้ำยาซักผ้าอยู่เลยอะ
90ใช่หอมฉุย เอามา90 บาทพอเสื้อตัวนี้รหัสคือ
ชอช้าง23 ค่ะ
ชอช้าง 23ค่ะเอามา90 บาทชอช้าง 23 หมดค่ะขอบคุณค่ะชอ23 หมดจ้ะ
ซอย 23 หมดแล้วค่ะ ซอย 23หมดแล้วค่ะ
ต่อไปจ้ะ ไม่น่าจะใช่นะ เสื้ออยู่ไหนเสื้อที่ไว้จะขายอยู่ไหน
นี่ใช่เสื้อ
คุณโกยลงมาเอง
มันติดมาสิ
ไม่ มันเป็นเสื้อกล้าม ซาร่า
ไม่ขายไงมันติด
เขาไม่ขายหรอก
อ๋อ
มา
เอาไว้ใส่ทับ
อ่ะจะตรุษจีนแล้วแม่
ขอรหัสไฟเบอร์หน่อยค่ะ ไฟเบอร์ถ้า2กล่องนะคะ ชอช้าง42 3กล่องชอช้าง43และ4กล่องชอช้าง44ค่ะ
ชุดจีนค่ะไซส์ L ค่ะจะตรุษจีนแล้วแม่ ชุดจีนค่ะหนูซื้อมา1,000 กว่าบาทค่ะหนูปล่อยต่อ500 บาทเพราะว่าอ๋อไม่ปล่อยต่อ500 บาทแขนลุยไปเก็บงานตรงแขนเราเองแขนมันใส่พอมันเป็นขนแล้วมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้แหละ เอาเท่าไหร่ดีอะ
500แหละเพราะไม่เพราะมันไม่ออก
ไม่เก็บไว้แก้งานใช่ไหม
เอามา390 บาท ชุดนี้เอามา390 บาทเธอถ้าเธอไปซื้อใหม่ก็1,000 กว่าบาท
ชอช้าง 29
รหัสค่ะ
ชอช้าง29ค่ะ
ชอช้าง29ค่ะมา390 บาทพอชอช้าง29ค่ะ
คุณแอนรถไหนดีคะ คุณแอนเลือก
เดี๋ยวไปเลือกหลังบ้านแม่
หมายเหตุได้เลยค่ะ
ใส่ในหมายเหตุได้เลยค่ะ
สีแดง